พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่องในประเทศไทย ด้วยประวัติการสร้างที่ชัดเจน และพิธีปลุกเสกที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นมาร่วมปลุกเสก ประวัติการสร้าง พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า สร้างขึ้นโดยวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมกรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้บูรณะวัด และสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ โดยมีการจัดสร้างพระเครื่องขึ้นมาหลายพิมพ์ รวมถึงพิมพ์ปรกโพนี้ด้วย การสร้างพระเครื่องในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นหลายรูป มวลสาร พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า ใช้มวลสารหลักจากพระสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกหัก ซึ่งได้จากกรุพระเจดีย์ใหญ่ วัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมที่เปิดกรุอย่างเป็นทางการในปีพศ สองพันห้าร้อย โดยนำพระที่แตกหักมาบดเป็นผง ผสมกับมวลสารอื่นๆ เช่น ผงวิเศษจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ และดินศักดิ์สิทธิ์จากที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการผสมมวลสารอื่นๆ เช่น ผงใบลานเผา และผงจากพระเครื่องเก่าที่แตกหักจากที่ต่างๆ พิธีปลุกเสก พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า มีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ โดยมีการเชิญพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นมาร่วมปลุกเสก เช่น หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี หลวงพ่อเทียม วัดกษตาธิราช และพระเกจิอาจารย์อื่นๆ อีกหลายรูป โดยพิธีปลุกเสกนี้จัดขึ้นอย่างเข้มขลัง และมีการทำพิธีตามแบบโบราณ ลักษณะและจำนวนการสร้าง พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า มีลักษณะเด่นคือ มีพระพุทธรูปปางสมาธิอยู่ภายใต้ต้นโพ โดยมีใบโพอยู่ทั้งสองข้างของพระเศียร มีการสร้างทั้งหมดสองเนื้อ คือเนื้อผงและเนื้อดินเผา โดยเนื้อผงมีการสร้างประมาณ ห้าพัน องค์ และเนื้อดินเผาประมาณ สองพัน องค์ พระเครื่องนี้มีการสร้างอย่างประณีตและพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ความนิยมและราคา พระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีความนิยมสูงในหมู่นักสะสมพระเครื่อง โดยราคาของพระเครื่องนี้สามารถขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ขององค์พระและความหายาก โดยราคาเริ่มต้นที่ประมาณหลักพันบาทไปจนถึงหลักแสนบาทสำหรับองค์ที่มีความสมบูรณ์และหายาก ราคาเริ่มต้นสำหรับพระที่มีสภาพสมบูรณ์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ราคาสำหรับพระที่มีสภาพสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ราคาสำหรับพระที่มีสภาพสมบูรณ์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาท ราคาสำหรับพระที่มีสภาพสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และราคาสำหรับพระที่มีสภาพสมบูรณ์และหายากมาก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถึง สามแสน บาทหรือมากกว่านั้น โดยรวมแล้วพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสพิมพ์ปรกโพ เนื้อผง ปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นพระเครื่องที่มีประวัติการสร้างที่ชัดเจน และพิธีปลุกเสกที่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นมาร่วมปลุกเสก ทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์และความนิยมสูงในหมู่นักสะสมพระเครื่อง